สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันใหม่นะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันพฤหัสนะที่สิบสอง กุมภาพันธ์
ค่ะ
นะ
ไม่มีความรู้สึกว่าวันวาเลนไทน์กำลังจะมาถึงเลยนะคะ ถ้าไม่เดินไปซื้อของที่ห้างหรือเจอช็อกโกแลต อารมณ์ครุกรุ่นของการเมืองเนี่ย มันกลบหมดเลยอ่ะ
อืม
เออ นะคะ
ใช่ ท่านผู้ชม
เนี่ยคุณน่ะทำพวกนักการเมือง พวกคุณ กกตกกตอะไรอย่างเงี้ย คุณทำปัญหานะ ทำให้ร้านค้าเขาขายของ วันวาเลนไทน์ไม่ค่อยจะออก
เฮ้อถึงขนาดนี้ต้องมานั่งกินกาแฟต่อหน้าท่านผู้ชมทุกท่านนะ
หอมมากเลย
<laughs> กาแฟจาปะนะ
ของเราอยู่ไหนวันเนี้ย
ผสมเห็ดหลินจือสกัดอันนี้เติมถังเช่าเข้าไปด้วย
ของเราไม่มี ค่ะ คราวหน้าช่วย ซดเร็วๆหน่อยนะ <laughs> ว่าแต่เขา ให้เขากินให้เท่าสเต็ปเราไง พอเราเวลาเรากินเรากินเร็ว
อืม
คนนั่งข้างมันก็จะแบบ
ท่านได้กลิ่นไหมท่านได้กลิ่นไหมโอ้ยอยากจะนะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ไง นี่มันทีวีไม่ได้เคลื่อนย้ายมวลสาร ไม่ได้เคลื่อนย้ายอนุมูลกลิ่น อนุภาคกลิ่นเข้าไปได้ โถคุณหมอ
อ้าวบางคน
ขิงอ่ะ ขิง
เวลาเขาแค่เห็น
เนี่ยขิง
<laughs> แค่เห็นก็รู้สึกถึงกลิ่นแล้วไงบางคนก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ อืม
เออเหมือนซีมาเห็นอ่ะเออ เอาหมาล่าที่ซีมาชอบทาน
อืม
แค่เห็นภาพซีมาก็รู้สึกถึงกลิ่นแล้วนะ
อืม
บางครั้งก็เป็นอย่างนั้นได้ไหม
ค่ะ
ขออีกทีหนึ่งก่อนจะเริ่มรายการ <laughs> สนับสนุนกันเข้ามาได้นะท่านผู้ชมนะกาแฟจาเป่า
ค่ะ เสียดายไม่มีแก้วจาเป่าแล้ว
นะ อะไรนะ
เสียดายไม่มีแก้วจาเป่าแล้ว
อ๋อแตกไปแล้วใช่ไหม
แก้วตุยไปแล้ว
อ่ะ ไม่กินไม่ได้เลยท่านผู้ชม เพราะว่า <coughs> ถ้าไม่กินเนี่ยนะวันนี้จะอารมณ์รุนแรงกันมากพอสมควรเลย เอ่อมีบางคนที่ออกไปเรียกร้องที่ชลบุรีเขตหนึ่ง
อืม อืม
เมื่อวานนี้เขาเรียกว่าชลบุรีเขตหนึ่งจะเป็น role model
อืม
role model คือยังไงท่านผู้ชม role model ในการที่จะหนึ่ง นับคะแนนใหม่ไหม
ค่ะ
สอง เลือกใหม่ไหม
อ่า
สาม นักศึกษา เห็นว่าจะโดนฟ้องนะและโดนตัดสิทธิ์ยี่สิบปี
คุณก็ไปทำเขาได้อ่ะ
อ่า สี่ ตอนนี้ทุกคนจับกระแสหมดเลย เอ่อพรรคประชาชนเขา เขาไปอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยมีแต่คนไปชลบุรีเขตหนึ่งทั้งนั้นเลย
อืม
แม้กระทั่งพี่เต้
ค่ะ
พี่เต้มงคลกิจท่านผู้ชม
อืม
นะ ไปชลบุรีเขตหนึ่ง
พี่เต้ได้แล้วนะ
อ่าแต่เรียกร้องอะไรไม่ได้เรียกร้องให้น้ำใหม่นะ
เลือกใหม่
ใช่
เลือกมันทุกสัปดาห์เลยเลือกแม่งจนกว่านักการเมืองเงินจะหมดอ่ะ ไอ้ที่มันซื้อเสียงอะนะไอ้คนที่เขา
พี่เต้บอกว่าน้ำใหม่ไม่มีประโยชน์
เออ
เพราะน้ำใหม่น่ะคือคะแนนมันปูยี่ปูยำกันไปหมดแล้ว
ใช
มันเป็น่การรวมคะแนนมาจากหลายหลายจุดหลายตำแหน่งแล้วมันก็บอกไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ถ้าเกิดคะแนนมันไม่ตรงกันอย่างนู้นอย่างนี้งั้นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันมีปัญหา
อืม อืม
เกิดมีขยงขย่งขึ้นมาเกิดมีการเปลี่ยนสับเปลี่ยนกล่องหรืออะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันบอกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย พี่เต้เสนอให้เลือกตั้งใหม่
เลือกตั้งใหม่ไปเลย
แล้วเลือกมันทุกอาทิตย์เลยจนกว่าเงินมันจะหมด
เออ ประชาชนลางานกันไปเลยไม่ต้องกังวลคือถ้าเป็นนักการเมืองดีๆคนที่เขาเป็นผู้สมัครสสดีๆอ่ะเขาทำได้อยู่แล้วเขาพร้อมในการสู้พร้อมในการหาเสียงกันอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่ต้องใช้เงินเขาไม่ได้ลำบาก
ก็อาจจะลำบากหน่อย
อย่างมากก็เวลาเดินออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะเวลาเดินหาเสียงแล้วไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก็อาจจะลำบากหน่อยเดินทางไปเดินทางกลับเนี่ยท่านผู้ชม แต่ว่า ใครที่ ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าน่ะก็จะมีปัญหาตรงนั้นด้วยนะ
อืม
เออเออเออนะ เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนบอกเลือกตั้งใหม่ไหม
เลือกใหม่ซีมาอย่างซีมาพร้อมนะ ซีมาก็แค่
บ้านสีมาอยู่ใกล้อ่ะบางคนก็บอกเนี่ยผมเดินทางไปบุรีรัมย์ผมเดินทาง
ลาไปอีกไง เออมึงไม่ต้องไปหรอกบุรีรัมย์ไกล มึงไม่ต้องไปเชื่อกูบุรีรัมย์ไกล
เออ เออบ้านผมอยู่เชียงรายแต่ผมไม่ได้ไปเลือกเขานะ
งั้นต้องรีบไปแล้วล่ะ
อืม เออ น่ะแล้วผมบางบ้านผมอยู่เชียงรายบ้านผมอยู่หนองคายเงี้ยผมเดินทางไปเพื่อที่จะไปเลือกตั้งบางคนบอกเดินทางไปคนเดียวเนี่ยแหละเพื่อที่จะไปเลือกตั้งแล้วกลับมา
อ่า อืม ค่ะ
มันจะเป็นมันจะเป็นไม่ได้ไหมที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ ก็เนี่ยท่านผู้ชมถามว่ามันเป็นเรื่อง
มีคนออกมาพูดว่าอาจจะเป็นไปได้จริงๆนะ
เป็นไปได้แต่มันเป็นการยากลำบากเหมือนกันถ้าเลือกตั้งใหม่ก็เป็นเลือกตั้ง บางหน่วย
อืม
บางหน่วยบางพื้นที่ที่มีการร้องเรียนอย่างเงี้ยเออมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดจะแบบทั่วประเทศนะท่านผู้ชม
เอ๊ะไปร้อง ไปร้องทันไหม
อืม
เดี๋ยวเปิดดูข้อมูลก่อน นะสมควรร้องไหม
อืม
เออ
ทำไมสิมาจะกลับไปร้องที่บ้านเหรอ
ค่ะ
ที่บ้านได้ข่าวว่าพรรคส้มกินเกลี้ยงเลยนะ
เอา
ส้มล้วน
นนทบุรีเหรอ
เออ
อุ้ย
นนทบุรีส้มล้วน
คล้ายกัน นนทบุรีถ้าส้มหมดก็ไม่ต้องร้องแล้วร้องทำไม เออ
บางจนบางท่านบอกว่าท่านผู้ชม เนี่ย เด็ก หลายคนบอก ที่ออกมานะท่านผู้ชมเด็กเด็ก เด็ก ทำทำกันแบบเด็กๆผลออกมาไม่ยอมรับคะแนนเสียงเด็ก
จริงๆนะมันมีมันมี มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียการทำอะไรแบบนิสัยเด็กๆอ่ะคือหัวชนฝาทั้งที่บางทีตัวเองก็อาจจะผิดเงี้ย
อืม
อืมแต่ก็แบบไม่ยอม บอกว่ามนุษย์มีแค่เพศหญิงกับเพศชายอันนี้สมมุตินะ
อืม อืม
แต่ก็บอกว่าเฮ้ยมันมีเพศมหัศจรรย์เพิ่มขึ้นมาอันนี้ไม่ได้หมายถึงสมรสเท่าเทียมอะไรนะเราก็สนับสนุนสมรสเท่าเทียมอยู่แต่หมายถึงว่าเขาเป็นอีพวกขี้เถียงอะ
อืม
ทั้งทั้งที่หลักการทางวิทยาศาสตร์มันบอกว่ามีสองแต่ยูจะไปบอกว่ามีสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ แม่งทำตัวเองเหมือนมันเป็นไอน์สไตน์กลับชาติมาเกิดอะทั้งทั้งที่แม่งก็โง่อย่างเงี้ยเออบางคนน่ะ
อืม
นะ
อืม
อืม
บางคนก็บอกเด็กเอาแต่ใจ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าอย่าหลงกลส้มนะอืมตีรัวหรือเปล่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมหรือ คือก็อย่างที่สิมาเขาบอกเนี่ยมันมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย ก็ต้องยอมเด็กเขานะ เพราะมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลจริงๆถ้ามันไม่มีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
แล้วออกมาตีลวนเนี่ยเอออย่างนั้นน่ะ น่าด่าเด็ก
อืม
<laughs> แต่อันนี้มันมีเหตุการณ์เช่นนั้นจริงๆไง บัตรเขย่ง
ค่ะ
เอ่อผู้มีผู้มาใช้สิทธิ์นะเลือกสสกับเลือกเขตไม่ตรงกันทั้งๆที่อ้าวได้รับบัตรพร้อมกัน อืม ตัวเลขที่มันหายไป
อืม
บัตรนับบัตรดีบัตรเสีย
งงจริง
ความ ไม่น่า ไม่น่าไว้ใจความไม่โปร่งใสของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่กกตที่นับบัตร กกตกปนอะไรก็ว่ากันไป
อืม
อืมอันนี้ไม่ได้รวมซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะท่านผู้ชม ที่ว่อนกันมาเนี่ยมีการร้องเรียนเรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันน่ะในแต่ละพื้นที่น่ะท่านผู้ชมอันนี้ยังไม่ได้รวมนะคะ
อืม ค่ะก็บอกอยู่ว่าถ้าสีเงินถูกร้องไม่เป็นไรถ้าสีชมพูถูกร้องเป็นถ้าสีแสดถูกร้องโดนจับเลยติดคุกเงี้ยอืม
อืม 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 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อรู้สึกว่าทางเสี่ยเฮง ออกมาบอกยินดีให้นับใหม่แล้วนะ
ใช่
ชลบุรีเขตหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเถียงกันไปทำไมก็แค่นับใหม่มันเสียหายตรงไหน
<coughs>
เสียหายตรงไหน เอาให้คะแนนมันเท่าเดิมด้วยนะ ไม่ใช่ว่านับใหม่ แต่คะแนนไม่เท่าเดิม
ไม่ได้
ผู้มาใช้สิทธิ์อยู่ดีๆก็มีโผล่มามากขึ้นกว่าเดิม
เขย่ง
อย่างนี้ต้องเลือกตั้งใหม่นะ รู้ไหม อาจจะไม่ได้จบอยู่แค่นี้
อ่า
ถ้าผู้ใช้สิทธิ์นะคะ ในการนับใหม่เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม
<coughs> อืม
อืม อาจจะไม่จบแค่นี้นะท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ตรงไปตรงมา อ่า ผิดพลาดเล็กน้อย
อืม
อ่า
คลาดเคลื่อนสิบหน่อยๆสิบสิบเอ็ดเออ
สิบ สิบเออ สิบแต้ม อะไรอย่างเงี้ย แล้วคะแนนมันห่างกันเยอะ อย่างที่คุณสุภาพ คุณสุชาติบอกว่า โอ้ ห่างกันตั้งสี่ห้าพัน
ผมชนะอยู่แล้ว อันนั้นก็ก็โอเค
อืม
ถือว่าโปร่งใส
เชื่อว่าเด็กเขาก็ยอมรับแหละ
ค่ะ
เด็กเขาก็ยอมรับพอถึงเวลา อ่า โอเค ก็มันเป็นไปตามนั้น
แต่จะไม่ยอมรับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณปล่อยเวลาให้มันเดินผ่านไปเรื่อยๆอ่ะ
เขาบอกว่าปล่อยไปเรื่อยๆดี เพราะอะไรรู้ไหม ก็ได้ไปรักษาการยาวๆไป ยังไม่ต้องรีบจัดตั้งก็ได้
ไม่คุณคุณต้องเข้าใจว่า เวลาที่มันปล่อยไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่าใครไปทำอะไรกับหีบไง
อ๋อ เขาไม่ยอมกันล่ะสิมา เขานั่ง นั่งเฝ้า นอนเฝ้า ยืนเฝ้ากันอยู่แถวๆนั้นน่ะ ไม่
อ่ะแล้วเขามองเห็นหีบไหม
ไม่ไปไหน เห็น
อ่ะถ้าเห็นก็โอเค
หีบวางอยู่ตรงกลางเลย
อ่า
แต่เผอิญน้องเขาพลาดนะ น้องเขาเข้าไปยุ่มย่ามกับหีบนะ
อืม อืม
ถึงแม้ว่าจะมีคนอยู่เยอะแยะมากมาย ก็มีสิทธิ์โดนร้องได้นะ โดนฟ้องได้นะ อันนี้เตือนด้วยความเคารพนะ เรามันก็ต้องมี มีขอบเขต ทำอะไรก็ต้องมีขอบเขต อย่าเยอะจนเกินไป เราเรียกร้องตามสิทธิของเราได้ แต่อันไหนที่เขาห้ามเข้า หรือห้ามเออ
ก็คือห้าม
มัน เราก็ห้ามนะไม่ใช่ว่าฉันจะทำอะไรก็ได้
กฎ
ไม่ใช่นะ
กฎระเบียบก็คือกฎระเบียบมันก็ต้องมีอยู่
อืม
ขนาดพวกคุณเป็นด้อมกันเองเนี่ย คุณก็ยังต้องมีกฎระเบียบของคุณเลย หรือว่าคุณยังไงคุณปกครองกันโดยไม่มีกฎระเบียบ
อืม
มันไม่มีอ่ะไม่มีสังคมที่ไหนที่มันไม่มีกฎระเบียบแม้แต่ในคุกเนี่ย มันก็ยังมีกฎระเบียบของมันเลยนะคะ
อืม นะ อันนี้ก็พูดเอาไว้ เดี๋ยวก็มาลงรายละเอียดกันนะท่านผู้ชม และยังไม่พอ <coughs> เอ่อ ช่วงนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ ทำไม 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 คนในพรรค คุณทิศนา ออกมาโพสต์เฟซอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย กับของทางพรรคประชาชน
ค่ะ
ตั้งแต่หนังสือรับรองของผู้สมัครนะ เขตสองนะ ไม่ได้ ฉัน ดิฉันไม่ได้เป็นคนเขียน
อืม
อ่า เขตสองนี่ก็ เอ่อ เขตที่มีด็อกเตอร์สามคนอ่ะ
อืม
อ่า <laughs> ผู้สมัคร แล้วก็มี เอ่อ น้องพรรคส้ม
ค่ะ
นะ พรรคประชาชนหนึ่งคนน่ะ นะ แต่น้อง คือเขาไม่ได้แต่ง แต่งตัว ตอนหลังมาแต่งตัวแล้วก็เออ พออาบน้ำเออ
ก็โอเค
ก็ดูโอเคอยู่
อืม
นะ เห็นบอกเป็นเด็กจบเกียรตินิยมด้วยนะ
ค่ะ
อ่า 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 นะ ท่านผู้ชม
คนเรียนเก่งอ่ะไม่จำเป็นต้องสวยเสมอไป ดูข้าง
อุ๊ยเหมือนโดนด่า
เอ้าไม่ใช่แต่งเนื้อแต่งตัวพอพูดถึงเรื่องแต่งเนื้อแต่งตัว
ไม่โดยโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่เขาเป็น นักเรียนหรือว่าคนที่เขาเป็นสายเนื้อเนี่ยเขาไม่มานั่งแต่งเนื้อแต่งตัวกันเท่าไหร่หรอก นะ แต่หมอก็ไม่ได้เนิร์ดนะท่านผู้ชม
ซิมาเนิร์ดเหรอ
อันนี้อยู่ที่ปัจเจกบุคคลแหละ
เอออันเนี้ยเออ
<laughs> นะอ่ะก็ไม่รู้เขาเป็นอะไร
ค่ะ
นะเดี๋ยววันนี้ก็มาคุยกันมาคุยเกี่ยวกับรายละเอียดของทางคุณทิศนากันเนาะนะฮะว่า เขาไม่พอใจอะไรเนาะออกมาโพสต์เฟซหลายรอบหรือยังไงเอ่อ
อืม ก็คงคล้ายกันกับอดีตสสพรรคก้าวไกลที่รอบเนี้ย
อืม
ลงสมัครแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวเอาผู้ช่วยหาเสียงผู้ช่วยสสไปลงแทนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามีเงินสุดท้ายก็โดนเงินเทาเข้าไปไงรอบนั้นจำได้ไหม
อืม อืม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 
นะ ก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะพรรคประชาชนคุณเองก็ไม่ได้เลือกคนจากที่เป็นประชาชนหรือว่าคนที่มีอุดมการณ์อย่างเดียวหรอกคุณเลือกสสคนที่จะไปสมัครสสคือน่าจะต้องมีตังค์ด้วยอะถ้าดูจากรูปพฤติการต่างๆที่เห็น
คือกรณีของคุณทิศนาเนี่ย
ค่ะ
น่าจะโดนเข้าข่ายเกี่ยวกับเอ่อสี่สิบสี่สส
อ่า
แต่ปัญหาคือ คุณทิศนาก็คงคิดได้อะว่าแล้วทำไมไม่เอาคนที่ฉันแนะนำ
อืม
ถูกไหม
อืม
อ่าทำไมถึงไป คัดเลือกกันแล้วทำไมไม่ให้สสคนเก่าคือคนที่เคยมีสิทธิ์มีเสียงอยู่แล้วเนี่ยเสนอบุคคลคนที่ตัวเองได้รู้จักหรือคนที่ตัวเองสนับสนุนจริงๆอะไรเงี้ยได้เข้าไป
อืม อืม ก็ถามดูก่อนว่า
มันก็เลยกลายเป็นเหตุเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้หรือเปล่า
ถามดูก่อนหนึ่งคือคนที่เราสนับสนุนมีชื่อเสียงไหมเป็นที่รู้จักในวงกว้างไหมพอจะมีหน้ามีตาไหมสองมีเงินป่ะ
คุณทิศนามีเงินเอ้ยไม่ใช่มีหน้ามีตาตรงไหน
อ้าวนามสกุลไง
อ๋อชุนฮวัน
อ่า
โอ้
นะ
อืมอืม
ชุนหวัน
ค่ะนะก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะท่านผู้ชม
มีหน้ามีตาตรงไหน
มีหน้ามีตา
นี่ไง
อ๋ออ๋ออ๋อเขาบอกเขาออกมาพูดอยู่นะ
ไม่ใช่ดิฉันคนเดียวค่ะ
เออที่ฉันสูบเนี่ยนะ ไม่ได้ไม่ใช่ดิฉันคนเดียวผู้ชายก็สูบกันตั้งเยอะแยะทำไมถึงดิฉันถึงโดน
เพราะว่าคุณประเจิดประเจ้อคุณมันเป็นคราวแจ็คพอตแล้วคุณแบบว่าไม่ดู
เพราะคุณเป็นผู้หญิงหรือเปล่า เพราะคุณเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
คุณนึกว่ามันเท่เหรอ
ไม่รู้
จริงๆมันก็เท่นะถ้าดูในภาพยนตร์
ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะอ่านะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมาฟังกันต่อในช่วงเบรกหน้าแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าฝุ่นพิษกำลังนะหนักหนากันพอสมควรเลยท่านผู้ชม
เออ ไอทุกวันเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ใช่
เคืองคอ
เสมหะเนซิมาเสมหะพันคอทุกวันเลยท่านผู้ชมนะที่พูดผิดผิดถูกถูกเนี่ยนะอ่าเสมหะพันคอ
บางทีก็ผิด บางทีก็ผิดที่ตัวเองแหละ
โอเคเดี๋ยวมาฟังกันต่อในช่วงหน้าค่ะ